สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนมาเยี่ยมชมบรรยากาศของงานประกวดพระเครื่องบูชาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่จัดขึ้นที่ประตูกรุงเทพกันค่ะ เดินทางสะดวกมากๆ ไม่ว่าจะเป็น บี ที เอส สถานีแยกคปอ หรือขับรถยนต์ส่วนตัวมาก็ได้เช่นกันค่ะ ตามไปดูบรรยากาศกันเลยค่ะ หากใครสนใจพระเครื่องก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมตลาดประตูกรุงเทพกันได้นะคะ